คือมันต้องไม่แค่ผ่านไปอ่ะมันต้องลองมาหยุดดูที่นี่แล้วก็แวะตามที่ต่างๆใช้เวลาตรงนี้แล้วจะเห็นว่าแบบเออมีอะไรให้เสพเยอะมากกับที่ราชบุรี
ซูมไม่ได้อ่ะ ซูมได้ปะ
ซูมได้ไม่สุด ได้แค่นี้แหละ
เสื้อตัวนี้ใส่ไปงานเบียร์สิงห์อ่ะ
เพราะฉะนั้นผมพูดได้เลยว่าเมืองราชบุรีชุมชนคนงานและเป็นเมืองต้องห้ามพลาดจริงๆ
จำได้
แบกเป้สะพายกลองท่อง 12 เมืองต้องห้ามพลาดของเมืองไทยกับพวกเขาเหล่านี้ได้ทุกสัปดาห์ ติดตามที่ Facebook Fanpage เมืองต้องห้ามพลาด
เมืองบางเมืองเราอาจจะคิดว่าเรารู้จักดีแล้วทุกองศา แต่บางครั้งในความคุ้นเคยเหล่านั้นเนี่ยอาจจะมีเรื่องราวสนุกๆซ่อนอยู่ก็เป็นไปได้ เหมือนอย่างยุทธจักรความอร่อย จังหวัดตรัง เมืองต้องห้ามพลาดของผมครับ
ติดตามการเดินทางท่องเมืองต้องห้ามพลาดได้ที่ Facebook Fanpage เมืองต้องห้ามพลาด ออกไปเที่ยวออกไปสัมผัส แล้วคุณจะยิ่งหลงรักประเทศไทย
แต่เพิ่งเห็นครั้งแรกนะโกเบ้งขนาดนี้ สูตรที่ตรัง ตรัง only
เขาถ่ายรูป
ทำไมถ่ายนะ
ผมชอบเดินทาง เพราะการเดินทางทำให้ผมได้ประสบการณ์อะไรใหม่ๆ ทริปนี้ผมจึงเลือกมาที่จังหวัดเพชรบูรณ์